สวัสดีครับแล้ววันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ อีกชายหาดหนึ่งนะฮะของเกาะกระดานที่น้อยคนนักที่จะรู้จักชายหาดนี้นะฮะเพราะทริปทั่วไปจะไม่ค่อยได้พามา ด้านหลังของผมนะครับจะเป็นชายหาดชายหาดหนึ่งที่เกาะกระดานนะครับก็จะมีเรือใบจอดอยู่ฮัลโหล นี่ครับมันจะเป็นชายหาดที่บริสุทธิ์มากเพราะมันจะไม่มีอะไรเลยไม่มีคนไม่มีเรือไม่มีรีสอร์ทครับ มันไม่มีคนไม่มีเรือไม่มีรีสอร์ทครับพี่ มันเป็นหาดหาดเล็กๆ
อยากโดดน้ำมากเลยอ่ะ
นี่ไงพี่ดูน้ำสิ
โอ๊ยตายแล้ว
ดูสีน้ำสิครับพี่
อยากเล่นน้ำอ่ะอยากเล่นน้ำอยากถอดแล้วแบบลง
ตรงนี้มุมสวยพี่นั่งรอตรงนั้นนะ This is a private beach. Okay.
อยากเล่นน้ำมาก
ครับกำลังจะบอกให้ไปยืนบนหินอยู่พอดี แล้วแบบว่าทรายที่นี่ละเอียดมากครับนี่ อือหือ วิวก็สวยนี่มีนางแบบมานั่งตรงนั้นนะอือหือเลย
ไม่เหลือ อยากไม่เหลือ
สำหรับชายหาดส่วนตัวแห่งนี้นะครับจะตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของเกาะกระดานนะครับ ครั้งนี้เรามากับเรือนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามากับเรือได้อย่างเดียวนะครับสามารถที่จะเดินข้ามมาจากฝั่งของเกาะกระดานอีกฝั่งหนึ่งที่เราจะไปจอดเรือตรงชายหาดนั้นได้นะฮะเดินข้ามมาก็ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็จะมาถึงชายหาดแห่งนี้นะฮะที่จริงนะครับชายหาดแห่งนี้เนี่ยมันจะเหมาะมากกับการมาดูพระอาทิตย์ตกนะฮะเพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ตกได้สวยที่สุดของเกาะกระดานครับและอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะฮะเพจเที่ยวตรังกับบังกระดาษให้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะครบ หนึ่งแสน follower หรือ หนึ่งแสน ผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน เมื่อไหร่นะครับจะแจกทริปฟรีเที่ยวทะเลตรังสิบรางวัลกันเลยครับ และนี่คือภาพมุมสูงของเรา Do you okay?
Big pung.
อ้ายปิดพุงพีดปิดพุงพีด
Too tight pant now.
ปิดพุง You know the ปิดพุง
Choke my snake.
อุ้ย โอเค one two three โอ้.